อันนี้เป็นวิธีทำความสะอาด Airpods ที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็จะมีน้ำยา ห้าสามศูนย์ แล้วก็ผ้า ผ้าที่สำหรับเอาไว้เช็ดกล้อง เช็ดกระจก จะมีขายเป็นถุงนะครับ อันนี้เป็น Airpods อ่ะ ใช้ผ้าเนี่ยนะครับ แล้วก็จุ่มไปที่ปลาย นี่สเปรย์ฉีด เขาจะมีน้ำออกมานะครับ แค่ ชุ่มๆเปียกๆ อ่า แล้วก็เช็ดอย่างนี้ได้เลยครับ แล้วก็ปั่น ส่วนนี้เช็ดแค่นี้พอครับ แต่ส่วนอื่นจะเช็ดยังไงเช็ดไปได้เลย ห้าสามศูนย์ มีข้อดีคือจะไม่ทำให้กาวจุดนี้นะครับ เสีย แต่ถ้าเป็นแอลกอฮอล์เนี่ย ถ้าไหลเข้าไปเนี่ย จะทำให้เสีย บางคนเช็ดไป สองสาม ครั้งไม่เป็นไรนะครับ ทิ้งไปสักระยะหนึ่งเนี่ย ถ้ามีเช็ดปุ๊บ หลุดออกมาเลย คือกาวตรงนี้ครับ เป็นแค่กาวเนื้อเจลธรรมดาเอง จะมีอายุแล้วก็ไม่ถูกกับแอลกอฮอล์ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือตะแกรงนะครับ ตะแกรงพวกหูฟังพวกนี้ จะมีกาว กาว กาวสองหน้าอยู่ด้านข้าง อันนั้นโดนแอลกอฮอล์บ่อยๆ ก็เสียนะครับ คือเขาจะเริ่มยุ่ยยุ่ยแล้วก็หลุดออกมาเลย อันนี้คือข้อ ข้อดีของ ห้าสามศูนย์ คือเขาระเหยไวมากครับ พอเช็ดไปเนี่ยแห้งเลย โอกาสที่จะเยิ้มไปโดนกาวเนี่ยค่อนข้างน้อย เนี่ยนะครับ เช็ดแบบนี้เอง ถ้าเป็นคนออกกำลังกาย สองสาม วันครั้งก็ได้ครับ หรือว่าอาทิตย์ละครั้งก็ยังดี ส่วนฝาก็ส่วนทำอย่างนี้นะครับ อ่า เช็ด แล้วก็ส่วน ส่วน ข้างในจุด คอนเน็ก ในกล่องนะครับ ใช้ ใช้ฟองน้ำญี่ปุ่นนะครับ ฟองน้ำทำความสะอาดมหัศจรรย์ หรือหลายๆอย่างที่เขาเรียกกันอะไรก็ได้ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ใช้แหนบ อันนี้ใหญ่ไปหน่อย ฉีกออกหน่อย อ่ะ สักขนาดนี้ แล้วก็ฉีดที่ ห้าสามศูนย์ แล้วก็เข้าไปเช็ดเลย เนี่ย ฟองน้ำเนี่ยจะเก็บคราบไขมันที่ติดอยู่ตรงส่วนหูนะครับ เวลาออกกำลังกายเนี่ย เราใส่เข้ากล่อง จะทำให้ไม่เกิดราได้ดีครับ ถ้าเป็นผ้าเป็นสำลีเนี่ย ค่อนข้างจะยุ่ย ถ้าเป็นฟองน้ำจะเก็บคราบขึ้นมาได้ดีกว่า โดยส่วนตัวนะครับ แล้วก็พอเสร็จก็มาเช็ดบนฝา เท่านี้เอง ดีปลอดภัยครับ สำหรับน้ำยา ห้าสามศูนย์
สถานีฟังเพลงเพราะต่อเนื่อง
โอเคครับผม